ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุขุสุคนเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นกะขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะในทุกๆบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ร่วมซื้อผลหมากรากไม้ถวายผ้าไตรเนาะค่ะในการไหว้มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องแนวทางรัฐบาลที่ให้ไปประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ก็ขอให้แตกสามตัวตรงบนล่างอีกครั้งค่ะผู้ใดที่เป็นหนี้เป็นสินที่ร่วมทำบุญมาก็ขอให้มีเงินใส่หนี้ใส่สินก่อนปีใหม่เนาะค่ะจะได้ไปเที่ยวอย่างสบายใจเนาะค่ะพี่น้องอนุโมทนาสาธุบุญกับพี่น้องแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญที่เฮาร่วมสร้างนำกันมื้อนี้ค่ะพี่น้องสาธุค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เสร็จภารกิจเนาะค่ะในการไหว้ขอตัวเลขโชคลาภเนาะค่ะก็ได้ส่งให้พี่ให้น้องครบเบิดสุผู้สุคนละเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่ร่วมทำบุญเนาะค่ะถ้ามีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาจะไหว้อีกทีก็วันที่สิบหกพฤศจิกายนมื้อหวยออกตามปกติของเฮาเนาะค่ะพี่น้องถ้าตัวเลขมันบ่ซ้ำกันเนาะค่ะพี่น้องก็จะส่งแนวทางให้อีกทีเนาะค่ะถ้าตัวเลขซ้ำกันก็บ่ได้ส่งก็จะอยู่เงียบๆเนาะค่ะพี่น้องก็ประมาณนั้นล่ะค่ะเหมือนเก่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้องตอนนี้ก็จะพาพี่พาน้องเนาะค่ะไปสวดมนต์เนาะค่ะจะพาพี่พาน้องไปสวดมนต์เจริญภาวนาแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะให้องค์เทพเทวาปู่องค์ดำพญานาคราชของเฮาที่คอยประทานโชคลาภให้ปู่บดินทร์นาคราชเนาะค่ะมื้อนี้ขอเพิ่งบารมีปู่บดินทร์นาคราชบารมีปู่องค์ดำเนาะค่ะแล้วก็ บุญบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะมีหลวงปู่ปานเนาะค่ะที่เจี๊ยบขอเพิ่งบารมีไว้เนาะค่ะพี่น้องก็จะมีหลวงปู่ปานหลวงปู่เนาะค่ะหลวงปู่พ่อยเนาะค่ะพี่น้องหลวงปู่ศรีหมอกเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ที่สุดเนาะค่ะแห่งโชคลาภและโชคลาภเนาะค่ะบุญญาณบารมีเนาะค่ะหลวงปู่เนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องแป๊บนึง ขนหัวลุก ก็จะมีเนาะค่ะหลวงปู่คำเนาะค่ะแล้วก็บุญญาณบารมีเนาะค่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะเป็นพระอาจารย์นกเนาะค่ะองค์ที่เจี๊ยบห้อยประจำแล้วก็ ติดโตเนาะค่ะพี่น้องก็จะเป็นพระอาจารย์นกทิตตธรรมโมเนาะค่ะแห่งวัดเขาบังเหยเนาะค่ะที่เจี๊ยบไปร่วมทำบุญทุกปีเนาะค่ะผู้ใดอยากเจอเจอเจี๊ยบเนาะค่ะช่วงวันเกิดพระอาจารย์นกไปเจอเจอกันได้แล้วก็ไปเอาโชคลาภกับเจี๊ยบได้เนาะค่ะพี่น้องทักทายกันได้เนาะค่ะผู้ใดที่เจอเจอเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องอยู่วัดอยู่ไสก็ตามแต่ทักทายแล้วก็ย่างมาเอาตัวเลขโชคลาภได้เลยเนาะค่ะพี่น้องให้ค่ะให้ด้วยใจที่เมตตาอย่างที่พี่น้องเมตตาข่อยข่อยก็เมตตาพี่น้องผู้ใดที่ร่วมสร้างบุญสร้างบารมีบ่ถิ่มบ่ปะ ข่อยเป็นคนแบบนี้ล่ะคนเว้าตรงๆหากกายวาจาใดที่เว้าออกไปบ่ถูกบ่ควรก็ขออโหสิกรรมพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้องคนเฮาฮักกันแพงกันไว้เนาะค่ะเมตตาต่อกันผู้ใดเมตตาเฮาเฮาก็ต้องเมตตาเขากลับผู้ใดที่เฮ็ดบ่ดีกับเฮาเฮาก็ต้องปล่อยวางถ้าปล่อยวางบ่ได้ก็อย่างหนีเนาะค่ะพี่น้อง ทุกๆคนเนาะค่ะพี่น้องอยากให้ทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะพี่น้องบ่มีไผอยากยุ่งกับผู้อื่นและเฮ็ดให้เจ้าของต้องเจ็บกายสังขารเนาะค่ะพวกจอบร้อยมันหลายก็เลยให้เฉพาะคนที่ร่วมทำบุญสร้างบารมี ทุกๆครั้งที่ให้ไปก็บอกเสมอเนาะค่ะแนวทางเขาก็ทำบุญกันแน่เนาะค่ะพี่น้องขนาดโตข่อยอยากมีโชคมีลาภข่อยยังต้องเดินสายทำบุญขนาดข่อยอยากมีโชคมีลาภข่อยยังต้องเดินสายทำบุญทุกวัน ขนาดอ่าตีนข่อยบวมอยู่อ่ะ สองสามมื้อแล้วข่อยก็ยังไปอืมเจ้าคิดเอาว่าคนชื่อเจี๊ยบเป็นคนดีหรือบ่ดีข่อยนี่มื้อใดบ่ได้เข้าวัดทำบุญนี่มันคนกินข้าวบ่อิ่มตัว ก็สิประมาณนั่นล่ะมันบ่มีไผไปคือข่อยดอกไปคุมื้อถ้าบ่ตายอีหลีหรือว่าบ่ตุยอีหลีน่ะบ่หยุดทำบุญดอกถ้าผู้ใดติดตามชีวิตข่อย ในช่องทางสีฟ้าเนาะค่ะพี่น้องอืม ก็อีกบางอย่างเนาะค่ะบางคนทักเข้ามาเนาะค่ะพี่น้องทักหลังบ้านมีหยังเจี๊ยบก็บอกว่าให้หลังบ้านเนาะค่ะเพราะว่าบ่อยากให้ทางออนไลน์โอ้ยขออภัยเด้อลิ้นพันกันบ่อยากให้ทางออนไลน์เนาะค่ะพี่น้องบ่อยากเดินสายทำบุญแล้วต้องมาระแวงเจ้ามือสั่งตุยเนาะค่ะพี่น้องก็ประมาณนั้นล่ะโปรดเข้าใจข่อยนำปีที่แล้วหวยข่อยหลุดแค่สองงวดปีนี้ก็เพิ่งหลุดแค่สองงวด งวดว่างหันแปดเก้าแปดสามโตตรงเนาะค่ะบนล่างเลขไหวบวงสรวงกับแปดเจ็ดรวยกันทั่วหน้าผู้ใดที่ร่วมทำบุญมาผู้ใดบ่เฮ็ดบุญเจี๊ยบก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะพี่น้องบ่เฮ็ดก็ตามแต่ผู้ใดศรัทธาข่อยข่อยบ่ถิ่มบ่ปาผู้ใดที่เคยได้จากข่อยไปแล้วบ่ทำบุญ มันก็บ่กล้าทักมาดอกเพราะว่าข่อยเป็นคนปากจั่งซี้อยู่แล้วข่อยเข้าใจอยู่ ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องอยากให้ทำบุญค่ะบ่มีหยังค่ะตัวเลขซื่อๆให้ได้อยู่แล้วค่ะบ่ได้มีปัญหาเลยพี่น้องผู้ใดที่ร่วมทำบุญเพิ่นก็มีโชคมีลาภตลอดถ้าบ่เชื่อก็ไปช่องทางสีฟ้าเนาะค่ะหรือว่าถามไผก็ได้อืมข่อยให้ข่อยให้บ่คือคนอื่นถ้าข่อยสิให้มั่วๆให้คุงวดข่อยก็ให้ได้แต่ข่อยบ่ให้ อย่างที่ข่อยถือเลขนี่มันบ่ได้เป็นเพราะเรื่องบังเอิญทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือคิดจั่งใดข่อยบ่เข้าใจเนาะค่ะพี่น้องบางคนก็อาจจะเป็นว่าเพราะดวงหรือความบังเอิญ แต่มันบ่แม่นค่ะสำหรับคนชื่อเจี๊ยบเป็นเพราะบุญบารมีที่เฮ็ดที่สร้างถึงจะได้มาด้วยตัวเลขโชคลาภถึงจะได้เงินเทวดามาสร้างบุญถ้าข่อยบ่ดีจริงข่อยบ่ถือเลขปานนี้ดอก บางคนก็ทักมาหลังบ้านเนาะค่ะพี่น้องบอกว่าร่วมทำบุญ ถ้าทำบุญแล้วสิให้ตัวเลขได้บ่จั่งซั้นจั่งซี้ถ้าทักมาแบบนี้อย่าทักมาหาสแตกเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะเจอข่อยด่าและอีกอย่างเนาะค่ะฝากไว้เด้อพี่น้อง บางคนเห็นข่อยทำบุญคุมื้อนี่ก็เฮ็ดโลดข่อยจะให้อยู่แล้วล่ะเห็นข่อยทำบุญคุมื้อบ่เฮ็ดบัดมื้อหวยออกอะ บ่เห็นข่อยลงคลิปให้หวยจังมาร่วมทำบุญนิสัยชั่วมากถ้าเป็นแบบนี้ชั่วมากเจี๊ยบจะบอกเลยจ้องแต่จะเอาผลประโยชน์ตัวเองอย่างเดียวคนประเภทนี้จะมาทำบุญในวันหวยออกและทักมาไม่เอาค่ะเพราะว่าคนชื่อเจี๊ยบเงินทำบุญไม่ได้สำคัญเลยค่ะเวลาเจี๊ยบไม่มีเงินเจี๊ยบจุดธูปเจี๊ยบได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยบารมีปู่องค์ดำที่เจี๊ยบนับถือเด้อ ผู้ใดที่จะทักมาทำบุญตอนมื้อหวยออกบ่ต้องทักมาอืม จอบเบิ่งแล้วเนาะจอบเบิ่งบ่เห็นเขาลงตัวเลขแล้วก็ทักมา ไผสิบ่ฮู้นิสัยนี่มันนิสัยคนเห็นแก่โตก็ฮู้เห็นว่าเขาทำบุญกันอยู่คุมื้อเห็นว่าข่อยเดินสายทำบุญคุมื้อเป็นหยังคือบ่เฮ็ดจะมาเฮ็ดหยังมื้อทำบุญข่อยบ่มักข่อยเกลียดมาก มันบ่มีไผเว้าตรงคือข่อยดอกพี่น้องข่อยนี่เป็นคนตรงที่สุดแล้วในจักรวาลนี่ในโลกแห่งนี้สิบอก ความสิ่งที่ข้อยเว้าออกไปมันคือความจริง บางคนรับได้ก็รับ รับบ่ได้ก็บ่ได้ว่ากัน เพราะว่าข้อยก็อยู่แต่กับคนที่ศรัทธาในตัวข้อย คนศรัทธาข้อยข้อยให้ข้อยซอยอยู่แล้วบ่ต้องห่วงดอกบ่ถิ่มบ่ปากันอยู่แล้วข้อยเป็นคนรักษาสัจจะกายะวาจาจิตตังข้อยทงเอ้ยข้อยท่องคุมื้ออือข้อยท่องละบาดมันเป็นตาโมโหอีหลีสิทักมาทำบุญอีหยังมื้อหวยออกข้อยบ่เข้าใจ เห็นว่าเดินสายทำบุญคุมื้อคุมื้อนี่เป็นหยังคือบ่เฮ็ดมีทางเดียวคือบ่เห็นข่อยลงหวย ลงตัวเลขไงก็เลยทักมา งวดว่างหันข่อยให้ก่อนสิบกว่ามื้อด้วย อีกคลิปหนึ่งที่ข่อยให้แคปไว้แล้วก็ไปสลับตัวเลขกันเอาอะเก้าแปดแปดเก้ามันมีอยู่แล้วข่อยให้ก่อนให้ฟรีด้วย ไปเบิ่งย้อนเบิ่งในคลิปเก่าๆข่อยก่อนเด้องวดว่างหันเก้าแปดแปดเก้าอืมบ่ทำบุญสิมาเฮ็ดหยังมื้อหวยออกเห็นเดินสายอยู่พู้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด้อเจี๊ยบบ่มักอีหลีข่อยบ่มักอีหลีคนประเภทนี้ข่อยเกลียดเลยก็ว่าได้เนาะค่ะพี่น้องทักมาบอกว่าขอแนวทางโชคลาภแหน่ถ้าถูกเลขสิร่วมทำบุญ ถ้าเว้าแบบนี้บ่ต้องทักมาเนาะค่ะเว้าหมาบ่แดกแบบนี้บ่ต้องทักมามันเหมือนดูถูกกันเนาะเจ้าบ่เฮ็ดบุญก็เรื่องของเจ้ามันเป็นเรื่องของเจ้าเพราะว่าข่อยเดินสายทำบุญคุมื้อข่อยใช้เงินคุมื้ออยู่แล้ว เติมน้ำมันแทบคุมื้อเทื่อละพันกว่าพันกว่าอาทิตย์หนึ่งค่ะจักพันค่าน้ำมันข่อยข่อยบ่เคยไปขอไผไหว้บวงสรวงใช้เงินจักหมื่นจักพันข่อยก็บ่เคยไปขอไผผู้ใดศรัทธาก็เฮ็ดบ่ศรัทธาก็บ่ต้องเฮ็ดข่อยบ่เคยบังคับไผทำบุญเด้อพี่น้องผู้ที่เพิ่นทำบุญก็เพราะว่าเพิ่นศรัทธาในตัวข่อยข่อยก็ให้โชคลาภก็แค่นั้นง่ายๆบ่ต้องคิดหยังบางคนนี่ก็เกินไปเนาะค่ะเกลียดที่สุดคือทักมาว่าให้แนวทางโชคลาภแหน่ถ้าถูกเลขสิทำบุญฟังไว้เด้อข่อยถูกเลขนับครั้งบ่ถ้วนถ้าผู้ใดติดตามข่อยอีหลีข่อยบ่มีเงินข่อยจุดธูปขอเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข่อยก็ได้แล้วอืมลาวนี่ข่อยเข้าเดือนลาวนี่เดือนหนึ่งข่อยสิหลุดแค่งวดสองงวดคิดเอาแค่นั้นล่ะข่อยบ่จำเป็นต้องใช้เงินผู้ใดในการทำบุญข่อยใช้เงินปกติข่อยก็ใช้เงินข่อยเต็มร้อยอยู่แล้วคนที่เพิ่นได้โชคลาภเพิ่นศรัทธาเพิ่นก็ร่วมทำบุญถ้ากูให้เลขบ่แม่นอีหลีมึงก็คือสิบ่มาทำบุญมื้อหวยออกเพื่อที่จะหวังตัวเลขดอกบางคนน่ะอันนี้คือเว้าตรงๆเนาะค่ะบ่มักมานั่งตอแหลขออภัยพี่น้องบ่มักมานั่งใส่หน้ากากเข้าหากันเนาะค่ะมีหยังคุยกันตรงๆเลยค่ะเข้าใจง่ายๆบางคนนี่มักแฮงคนเว้าจาหวานๆแต่อาบยาพิษแต่คนตรงๆนี่บ่ค่อยมักบ่ค่อยฟังเขาบางเทื่อคำเว้าของเขาก็อาจสิตรงแต่เราก็ต้องพิจารณาว่าสิ่งที่เขาเว้าอะมันแม่นหรือบ่แม่นเนาะค่ะพี่น้องก็ประมาณนั้นล่ะมื้อนี้ก็จะเดินทางเนาะค่ะตอนนี้เนาะค่ะถ้าผู้ใดเห็นคลิปวิดีโอตอนนี้มื้อนี้เสร็จจากการไหว้แล้วจะเดินทางไปวัดเขาโบสถ์เพื่อที่จะสวดมนต์เจริญภาวนาที่สำคัญก็อธิษฐานจิตให้พี่น้องที่เพิ่นศรัทธาในตัวข่อยที่ร่วมทำบุญมาเวลาสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาข่อยก็อธิษฐานให้เพิ่นอนุโมทนาสาธุเบิดอนุโมทนาสาธุให้ทุกๆคนที่ร่วมถวายผ้าไตรมาข่อยให้เพิ่นอยู่แล้วมันเป็นแบบว่าเฮาแผ่บุญให้เพิ่นเพื่อที่จะหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้เพิ่นนำดวงมันจังสิได้บ่ขัดกันความเชื่อความศรัทธาไผมันถ้าข่อยบ่ดีอีหลีข่อยคือสิบ่ได้โชคลาภขนาดนี้ทุกงวดขนาดนี้ทุกวันด้วยบางคนข่อยบ่อยากเว้าเด้อทุกงวดทุกวันนะผู้ใดติดตามข่อยก็ละพิจารณาเอา เฮ้ยจักสิว่าจั่งใดทำบุญค่ะ ผู้ใดเฮ็ดก็ได้ ผู้ใดบ่เฮ็ดก็แล้วแต่เขา คนเฮาสิทำบุญเนาะค่ะ บางคนต่อให้เฮาบอกจนแบบปากเปียกปากแฉะบอกให้ทำบุญมันก็บ่เฮ็ดดอก เชื่อข้อยนี่ คนมันบ่ได้มีพื้นฐานจิตใจที่แบบทำบุญสร้างบารมีนี่บ่ได้มีพื้นฐานจิตใจที่แบบจั่งใดเลยอะอยากทำบุญ อืม ขอร้องเด้อค่ะ มื้อหวยออกบ่ต้องทักมาทำบุญเด้อค่ะ พี่น้อง มื้อหวยออกบ่ต้องทักมาทำบุญเด้อค่ะบ่รับบ่ว่ากรณีใดก็สร้างต่อให้ทำบุญมาเป็นแสนสองแสนข้อยก็บ่รับมื้อหวยออก เพราะว่าข้อยเดินสายคุมื้อก็เห็นอยู่ เป็นหยังคือบ่เฮ็ดตอนมื้อหวยบ่ทันออก แค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปหารอทำบุญตามปกติค่ะ มื้ออื่นก็รอทำบุญทำบุญทุกวันค่ะบ่มีวันหยุดเพื่อที่จะสะสมแต้มบุญฮอดมื้อหวยออกมันจั่งสิถูกเลขพี่น้อง นอนอยู่ห้องซื่อๆฟีดเบิ่งโทรศัพท์ปึ๊บๆๆน่ะบ่ถูกดอกเลขนะสิบอกไว้ คนอื่นก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องบังเอิญหรือโชคช่วยใดๆก็ตามแต่ แต่สำหรับข่อยคนซื่อเจี๊ยบ ลูกหลานปู่องค์ดำพญานาคราชเนาะค่ะพี่น้อง อืมทำบุญเท่านั้นค่ะ ถึงจะได้มาด้วยตัวเลขที่มีโชคมีลาภตัวเลขที่แม่นยำก็ได้จากโชคลาภที่ได้จากโชคลาภคือเลขบุญบารมีที่ข่อยเฮ็ดข่อยสร้าง อืมข่อยบ่ซื้อเลขไผแต่ซื้อเลขเจ้าของนี่ก็พอแฮงล่ะ บอกตรงๆเลยซื้อเลขเจ้าของนี่ก็เหลือกินแล้วข่อยอะบ่จำเป็นต้องไปเอาเลขไผค่ะเฮามีบุญบารมีบ่จำเป็นต้องไปขอเลขนำไผถ้าคุณสิเพิ่งบารมีผู้ใดคุณก็ต้องซอยเฮ็ดซอยสร้าง ถ้าสิเพิ่งบารมีผู้ใดก็ต้องซอยเขาเฮ็ดเขาสร้างได้จากเขาไปแล้วก็ต้องเฮ็ดบ้าง เมตตา อยากให้คนอื่นเมตตาก็ต้องเมตตาเขาเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอยู่วัดเขาโบสถ์วัดเขาน้อยเนาะค่ะแล้วก็วัดชัยพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนค่ะ